สวัสดีครับ ผมเจมส์ตลิ่งชันนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปแกะกล่องพัสดุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ ระหว่างที่รอผมแกะกล่องนะครับ เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนะครับ ท่านใดที่มีเครื่องเงินถมทองของเก่าของโบราณเหรียญสะสมทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ สามารถติดต่อผมมาได้ที่แชท Facebook เจมส์ตลิ่งชันรูปโปรไฟล์ใส่แมสสวมหมวกสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูปภาพโปรไฟล์ Facebook ของผมไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-130-3894 นะครับ รับประกันว่าซื้อดีซื้อจริงไม่กดราคาแน่นอนครับ อันที่หนึ่งแกะออกมาแล้วนะครับ ใบที่ผมถืออยู่ก็คือถังชานะครับ และด้านในถังชาก็เป็นที่รองแก้วนะครับ เป็นกะไหล่บ้างเป็นเงินบ้างผสมกันอยู่นะครับ และก็ได้ขันเงินผสมมา2ใบทัพพี1อัน และก็พานเทวดา1อันนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่บ้านของท่านมีไม่รู้ว่าเป็นเงินหรือเปล่านะครับ สามารถปรึกษาผมได้ตลอดและส่งมาเช็คได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเป็นเงินนะครับ ผมรับซื้อราคาสูงแน่นอนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ